เรียบร้อยครับ
ลมเข้าตรงนี้ไฟจะไหม้ตรงนี้ควันจะออกทางนู้น
แม่น
เอาละครับผมใกล้เที่ยงแล้วเดี๋ยวเราทำอาหารกันนะครับนี่คือวัตถุดิบของเราวันนี้นะครับผมไปเดี๋ยวเราไปหาพ่อดีกว่าพ่อจะทำเมนูอะไร รอติดตามมันครับ นี่วัตถุดิบเรา
ยังไง
ไก่
ไก่ละ
ทั้งตัวเลย ไปลงมาดูกันตัวใหญ่มาก ทำอะไรกินดี โอ้นี่ก็ขึ้นโครงขึ้นแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ใส่หลังคานะไก่ไข่อะที่มันหมดไข่แล้วอะมันเหนียวหน่อยนะ
นี่หน่อยไก่ไข่นะ
ทำอะไรกินดีอะ
คุยยำเหรอ
คั่วแห้มเหรอทำแถวไหนดีอะ
ทำแถวนี้
โอเคงั้นจะทำอาหารตรงนี้ครับผมงั้นก็วันนี้ได้เมนูแล้วครับ คั่วแห้มไก่นะครับ
คุยยำไก่
เราจะทำตรงนี้เลยคุณผู้ชมเดี๋ยวทำเตาทำอะไรก่อนทำเลี้ยงช่างนะครับไปเดี๋ยวเราช่วยกันทำเตากันครับผม ทำเตาแบบโบราณเนาะ
นั่นก็
แบบที่ขุดเป็นร่องแล้วก็ก่อไฟ
ง่ายกะ
ตรงกลางนะครับแล้วก็ใส่หม้อใส่อะไรสมัยก่อนเวลาไปไร่ไปสวนก็ทำอย่างเงี้ยมั้งพ่อ
เนี่ย
ทำเตาอย่างเงี้ยเนาะ
เตาอีกอะ
ดูไว้ครับใครไปไร่ไปสวนนะทำตามนี้เลย ถามว่าทำไมเราไม่ก่อไฟตรงพื้นแล้วก็ทำอันนั้นนะมันต้องมีเกียงมีขาที่จะรองก้นหม้ออะไรอย่างเงี้ยครับ แต่อันนี้แบบไม่ต้องแล้วครับคุณผู้ชม อันนี้ทำอะไรพ่อ
ที่กวานออกนี่กะ
อ๋อรูระบาย ที่จะเป็นควันจะออกตรงนี้นะครับ ลมเข้าตรงนี้ไฟจะไหม้ตรงนี้ควันจะออกทางนู้น
นั่น ขึ้นมานี่ดู
ครับ
เขาว่าโบกป่องปิวอย่างนี้
ดูอ๋อบกกระบอกป่องเปียว
ป่อง หายใจมันแค่
รูระบายมันแหละ
โอ้ยไม่ ของดีแล้วกะ
หิน <laughs> หิน
<laughs> นี่ มานี่ก็เลยเดียวนี่
เรียบร้อยเนาะ
เรียบร้อยแล้วเตาเขาอะ
เตาของเราเรียบร้อยเดี๋ยวลองก่อไฟกันดู
อุ่นเตาก่อน
อุ่นเตาอุ่นเตา
เตาใหม่นี่ต้องอุ่นนะ ไปโชว์เครื่องก่อนอุ่นเตาไว้นี่ก่อน
มา เดี๋ยวเริ่มทำอาหารกันนะครับ เริ่มจากการหั่นไก่นะครับผมนุ่น ผักกับเครื่องเราเตรียมไว้หมดแล้วครับ กินมัน ของอร่อยเลยแหละ อันนี้ทำมาเรียบร้อยแล้วพ่อ
ทำมาเรียบร้อยแล้ว
ตรงนี้มันทำยากไงเลยทำมาเดี๋ยวมาหั่นเฉยๆเครื่องในครับ ทำทั้งตัวเลยเนาะ
ทำมาดูกะ
ไม่แบ่งไว้ละ
โอ้หมดเลย
กินสะใจเลยคุณผู้ชม
ถ้ากินนิดหน่อยมันเต็มใจ
โอ้โห โหดูมันมันดิ
พอ มาติดขี้ปุ่ม
เดี๋ยวมันจะมาติดพุง ไอ้ที่มันออกดำๆหน่อยนี่คือเราเผาไฟครับ
เผา เรียบร้อยครับ
ไปเดี๋ยวไปดูเครื่องกัน
กันไว้หน่อยนึง
กันแมลงไปมาดูเครื่องกันมีอะไรบ้างพ่อเครื่องคั่วแห้มของเรา
นี่ จักไข่ กำปีเกลือชูรส เม็ดผักป้อมหอมแดงพริกกระเทียมขมิ้นชดน้ำมันนะครับนี่ครับ
กะหรี่ขาดไม่ได้นะครับ
ขาดไม่ได้นะ
คั่วแห้มไปเดี๋ยวเริ่มทำเครื่องแกงของเราอะไรที่โขกยากก็หั่นๆหน่อยเนาะเดี๋ยวทุกอย่างครับเดี๋ยวมันรวมๆกันแล้วโขลกเลยคุณผู้ชมทำเป็น เครื่องคั่วแห้มไก่ของเรานะครับ มาเดี๋ยวอันนี้ก็ไม่มีอะไรครับเอาทุกอย่างมาโขลกเลยครับผม โขลกทุกอย่างรวมกันนะครับ ละเอียดพอประมาณก็ใส่กะปิลงไป
นี่กะ เรียบร้อยแล้วครับโคกันโคความก่อนนะครับเอาละครับกระทะลงเตาครับผม ดูอุ้ยจะพอดี
โอ้ยพอดีเลย ตรงนี้ร้อนมากนะครับคุณผู้ชม
เนี่ยนั่นเลย
เอาเนื้อมาย่างนี่ได้เลยนะเนี่ย
ใส่น้ำมันลงไปครับ
ดูหนาวไม่หนาวดูดิ น้ำมันยังแบบกระด้างเลยอะ
นะน้ำมันบ่ เอาละ เสร็จแล้วครับโคเครื่องแล้วครับผม
โอ้โห ใส่ไก่ลงมาผัดด้วยครับ
โอ้โหเอาละครับนี่
โอ้ย <laughs> เอาแล้วครับ ดูเต็มหม้อคุณผู้ชม จะอิ่มไหมพ่อเนี่ย ยังไม่ได้คุณผู้ชมดูเลยอันนี้ก็เด็ดผักไปครึ่งหนึ่งแล้วครับก็จะมีใบโกสน ผักคาดเนาะหรือว่าผักเพชรแล้วก็ใบจันนะครับหรือผักยี่หร่านั่นเองก็จะมีมะเขือพวงหน่อยมะเขือ แล้วก็ผักตำลึงนะครับ
เอานำมาเลย
ใส่น้ำเลยเนาะ
ใส่น้ำเลย
ใส่น้ำลงไปเลย อันนี้ต้องรอให้น้ำแห้งนะครับไก่มันจะได้เปื่อยๆเดี๋ยวปรุงรสเลยครับ อะไรพ่อ
เกลือนะครับ
เกลือใส่ลงไปเลย ตามด้วยชูรส
จะหมดปะ
โอ้ย
<laughs> สลดนะครับ
สำหรับนาย คนครับผม วันนี้มีฝาหม้อไม่ได้มาทำไงพ่อเอาตองเนี่ยมั้ง
ตัวอะไร
ตองปิดลองๆไว้หน่อย
ปิดผานะครับ ปิดผาไปก่อน เอา นี่
โอ้ยไหม้ของพ่อนะ
ไม่เป็นยัง
<laughs> ดูฝาหม้อของเราโดนไฟไหม้ไปหมดแล้วครับเห็นไหมเดือดบุกๆเลยมาเดี๋ยวลองเปิดดูหน่อย เป็นยังไงบ้าง ชิบโอ้ยพ่อ
ฮะ
น้ำจะแห้งแล้ว
ไหนบอก โอ้ยนี่ของขนาดเลย
อันนั้นผมว่าน้ำมันไก่แน่เลยเนี่ยใช่ไหม
เออแม่นกะ
น้ำมัน เฮ้ย ยังไม่เปื่อยผมว่ายังไม่เปื่อย
โอ้เลย
เนาะ
ได้เปิดเลยนะ
โอ้ยกลิ่นนี่หอมเลย ขนาดเรายังไม่ได้ใส่ผักใส่ผงแกงกะหรี่นะ ยังหอมแล้วอ่ะ ปิดฝาไว้เหมือนเดิม
นี่กะ
เฮ้ยมีรูระบายด้วย <laughs> คุณผู้ชมมาดูกันอันนี้เป็นน้ำที่สองแล้วนะครับ
เอาละครับผม
ถ้าน้ำอันนี้แห้งก็ใส่ผักได้ครับผม
เอาละครับเข้านี่
โอ้ยได้แล้ว นี่แหละ
หมดแล้ว
โอ้โหสองน้ำ
ต่อไปนะครับนี่ครับของอร่อย
นี่แหละ
ผงกะหรี่
ความหอม ขาดไม่ได้นะครับ ผงกะหรี่ครับผม หอมเลยนะครับนี่ กี่ซองเพาะ
ประมาณ3 ซอง
ใส่สามซองเลยนะ โอ้ยยิ่งหอมเลยครับ
ใส่ผักลงไปแล้วครับผม
ผักเยอะๆเลยคุณผู้ชม
เข้า
รอดูนะแป๊บเดียวผักมันก็ยุบแล้วครับความเข้มข้นน่ะมันจะเข้าไปในผักเนาะกินผักโอ้สุดยอดเลย
นั่นแหละ ใช่ครับหอมขนาดเลยเอา
ซองที่สามหอมเลยครับ โอ้ย ไฟแรงมากดู กลับด้านดูเป็นบุกๆเลยคุณผู้ชม ผักไอ้เนี่ยอะไรนะพ่อเรียกอะไร
เนี่ย
เนี่ย
หลอกร้าย
<laughs> ผักเกิดสดเนี่ยมันเข้านะเข้ากับคั่วแห้มากขาดไม่ได้เลยครับแล้วก็ใบยี่หร่าเนี่ยใบจันเนี่ย
สุดยอดเลย
สอง
วันจันทร์เนี่ย
อันเนี่ยต้องมี ปิดฝาไว้สักหน่อย
ปิดผาไว้ก่อน เอาละครับผมเรียบร้อยแล้วครับ
ผัก สุกแล้วเนาะ
ถูกแล้วเอาละครับ
เลยเอาเลย
อุ้ย
ไม่รู้จะอิ่มหรือเปล่าเนี่ย
เอาละครับพอโทษ
เอาเลยวะ ดูน่ากินมากต้องชิมก่อนไหม
ลองชิมก่อนนะครับผมเรียบร้อย
ช่างมาเลยมาเลยมานั่งเลย
มาช่าง
นะ ให้คนทำชิมก่อน
โอ้ พักหน่อยๆนะ
อะไร
พักในหม้อนะ
ยังไงครับ
อีกอะมั่วขนาด
อี้ก่าเหมาะขนาด
อีกอะมั่วขนาดอ่ะสุดยอด
เอาเลยช่างกินเลย
เอาช่าง
นี่ช่างตกใจนะ มีคั่วแห้มไก่นะผมดูเอาแกงไปอะต้มไปประมาณ2น้ำครับเพื่อจะให้แบบ
<laughs>
เนื้อมันนุ่มนะ เป็นไงผ่านก่อน ล้ำอยู่เนาะ อะไร หอมมันหอมหลายอย่างเลยนะ
หอมเครื่อง
โอ้นี่น่องมันเนี่ยอันนี้ของอร่อยเลยเนี่ย
กินเนี่ย จันหมาไห้อ่ะ
อ๋อใบยี่หร่าใบยี่หร่า
แล้วก็
ใบจัน
เครื่องมันเนี่ยเข้ากันนี้ขนาดนี้
แล้วก็ผงกะหรี่เนาะ
เหมาะ
มาครับคุณผู้ชมกินข้าวด้วยกันครับผม โอ้ มีวิวข้างๆเป็นวิวด้วยนะคุณผู้ชม วิวทุ่งนาเนี่ยน่องเนี่ย
มันก่อนจะเหนียวเตี้ยลงมาอีกอ่ะ
ดีอ่ะ
ถ้าโค้ยนะถ้าเป็นไก่เปื่อยนั่นก็ไก่อร่อยเนอะ
เนื้อไม่หวาน
ไก่เหนียวเนี่ย
ใส่ผักเยอะๆนี่ลำเนาะ
น้ำกับ
ช่างเราไม่ค่อยพูดนะครับ อายกล้อง
ตอนแรกขึ้นวนให้กูนะ อยู่ไปอยู่มาขึ้นไปวนดีละ เนาะขึ้นมาไม่จะว่างอ่ะ
มันยังไม่ค่อยแน่นหรอก
ดีละมันนี่นะ
ผักนี่สุดยอดเลยเนี่ย
ดอกเนี่ยเหมาะ ผมทำอ่ะ ดอก
นี่เขาเรียกโกศลดอกโกศล